แน่วันนี้เราก็อยู่กันที่เขาชะงุ้มนะครับ ราชบุรีนะนี่ดูข้างหลังดิ มีตุ๊กตาเป่าลมแล้วก็ดูต้นไม้ดิต้นทานตะวันนะโอ้โหทุ่งทานตะวัน
ใช่
ดูดิสวยป่ะมุมสูง โอ้สวยมากเลยอ่ะ ว้าว อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เหมือนกระต่ายนะ
เล้งสีม่วงตัวนู้นตัวอะไรโจรสลัดเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
อ่า
ใช่เหรอ คุโรมิ นี่ที่นี่กว้างใหญ่มากนะเขาชะงุ้มเนี่ยดูเด็กเล่นฟองสบู่ดิ กระจายเลยอะ โอ้ ครั้งที่แล้วมามีเลี้ยงกระต่ายแต่ครั้งนี้ไม่รู้จะมีเปล่าเดี๋ยวไปดู
น่าจะมี เพราะว่าน่ามีบ้านหลุมเล่นก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงให้เด็กเลี้ยงอยู่แล้ว
มีไหมเลี้ยงกระต่าย
นั่นไง
เดี๋ยวต้องเข้าไปดู
เด็กนั่งไม่มีหรอ
โอ้ยตรงนี้ร่มรื่นดี ไม่มีแดดเลย
ต้นไม้ร่ม
ต้นไม้เย็นตรงนี้เย็นเลยอะ แพะ อ๋อป้อนนมแพะ ไม่มีกระต่ายครับกระต่ายไม่มี นี่ ตัวขาวจั๊วเลย นี่ โอ้
ก็มีระบาย
อยู่ตรงนู้นดิขึ้นไปจุดเช็คอินอะ น่าไปอะโอ้ สวยนะวิวหลังเป็นภูเขาดูดิ
นี่ดอกทานตะวันเขาหันไปหาแสงนะดูดิแสง
เออใช่ พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหน
เขาหันไปทางเดียวกันหมดเลย
อ้าวเขาหันได้ไงอะ วิ่งงงดิ
แดดมาทางไหนเขาหันไปทางนั้นแหละ
นี่ตอนนี้เขาหันหลังให้เรา เงางั้นต้นเขาก็หมุนได้ดิทั้งนั้นนะ
ไม่ใช่เขาน่าจะหันเพราะว่าตอนเช้าอะแดดมาทางนี้
รับแสง
งั้นเราต้องมาตอนกลางคืนไหมได้เห็นว่าเขาหันไปทางไหน
สังเคราะห์แสง
โอ้ดูดิเราเดินผ่านทุ่งดอกทานตะวันเลยนะ
ใช่
เนี่ยบีมถ้าบีมวิ่งเข้าไปซอยไหนเนี่ยสักซอยอะน่าจะหาไม่เจอ หายไปเลย นี่ตรงนี้ก็มีของกินนะเป็นตลาด ของกินเยอะมากเดี๋ยวเดินไปดูสิ ซุ้มเถาวัลย์ครับดูดิ
เอาสวยอะ
ซุ้มเถาวัลย์ นี่ลากมันเลย ต้องแหวกต้องแหวก ต้องแหวก
ชอบอะ
แหวกไป
เหมือนสปาเลยอะ
โอ้
ดีนะใส่หมวกไว้ไม่งั้นโดนนะ
เขามีม้าให้นั่งด้วย มีม้าให้ขี่ นี่ตรงนี้มีว่าวขาย แล้วก็มีของขายเยอะมาก มีต้นไม้ขายต้นไม้ นี่ตลาด ร่มเย็นเป็นสุข มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปดูกัน น้ำมะนาว ชาเขียว ตรงนี้เป็นน้ำหมดเลย นี่เป็นพวกข้าวพวกอะไรอะของอาหารคาว แม่บอกจะซื้อไม้เกาหลัง
อยากซื้อไม้เกาหลัง
ไหนดูดิเหมือนมือเปล่า
เหมือนปะ
<laughs>
15 บาท
ไหน test ดิ test ดิ
มีแบงค์ร้อยไหม
test เกาดิ เฮ้ยคุณต้องเกาหลังตัวเอง ถึงว่าเกาถึงว่า
ถึงยาวขนาดนี้
ไหนนาวา test ดิ
ไม่ถึงได้ไง
<laughs> ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได้อะทำไมนะ
คันตรงไหนเกาตรงนั้น
สแกน
ยอดกล้องนะ
ใช่ครับสวัสดีครับผม
เจอ FC
ขอบคุณครับผม
เคยไปแข่งรายการอะไรมาบ้างครับ
ปัญญาปันสุขกับไม่ทองคำครับผม
อ๋อปัญญาปันสุขไม่ทองคำ
เออ ว่าแล้วเสียงดีมาก
เฮ้ยเราเจอคนดังอะ
ไม่เคยรู้เลยว่าจะได้เจอน้องบีม
ขอบคุณครับ FC บีมด้วย
ก็ดูตั้งแต่เด็กอะครับ
ร้องเพลงเพราะมากสุดยอด ไปครับนี่มีนั่งรถรางเที่ยวด้วยฟรี ไป นั่งรถรางด้วย ชอบอ่ะรถราง รถจะออกแล้วทุกคน ชมวิวชมวิว ไปแล้วไปแล้ว รถแรงรถแรง ว้าว
อันนี้รถรางเหรอ
นั่งได้หลายคนเลยเราเรียกรถรางมาละลมเย็นสบาย
นึกว่ารางรถไฟ
นี่ใครมามีรถให้นั่งด้วยนะครับฟรีนะครับฟรี นั่งฟรี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ศูนย์ศึกษา ซึ่งมีระยะทางประมาณ
ตลาดที่เราผ่านที่เราเดิน
5 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ก่อนอื่นขอแนะนำประวัติความเป็นมากันก่อนนะคะ
ครั้งที่แล้วเราก็เคยมานะนั่งแบบนี้แหละ บีมจำได้ไหม
แห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการนั้นเนื่องมาจากพระ
จำไม่ได้มั้ง
จำได้อยู่
ราชดำริของใน
อ่างเก็บน้ำครับตอนนี้เรามาถึงแล้วอ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้มสวยมากทุกคนดูดิ
บริเวณนี้คืออ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้มเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สร้างขึ้นและมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิค่ะ
โอ้ ภูเขาด้วย
น้ำที่ใช้ในโครงการทั้งหมดเป็นน้ำที่เก็บมาจากอ่างนี้ โดยจะแบ่งน้ำออกเป็นสองส่วนคือ น้ำฝนและคลองจากธรรมชาติเป็นป่าเสื่อมโทรมแทบจะไม่มีต้นไม้สักต้น
เนี่ยบีมที่เนี่ยป๋าเคยปั่นจักรยานมาบ่อยด้วย
จนปัจจุบันยกให้เห็นว่ามีต้นไม้ปกคลุม
จริงเหรอ
นะจริง
หนาแน่นด้วยแนวพระราชดำริการปลูกป่าด้วยไม้ปลูกของในหลวงรัชกาลที่
เนี่ย
9 โดยปล่อยให้ป่าขึ้นเองโดยธรรมชาติ
อุ้ยนกแต้วเต้เวท
ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปทำลาย และป้องกันไฟป่า
สวยมากครับตรงนี้
รัชกาลที่ 9 มีกำหนดเสด็จมาทำพิธีแต่พระประชวรจึง
ราชบุรี นี่จังหวัดราชบุรีบ้านแหละ
แสดงว่าในหลวงก็มาราชบุรีบ่อยเลย
ยกเลิกการเสด็จค่ะ
ใช่ เนี่ยต้นเนี่ยรัชกาลที่ 9 ปลูก
ต้นไม้ต้นใหญ่นี้คือต้นประดู่ทรงโตปลูกเมื่อวันที่
ต้นประดู่
15 กรกฎาคม
ต้น
2039 ค่ะ
อุ
สัตว์ป่าที่เคยหายไปเริ่มกลับเข้ามาใส่อยู่ในเมือง
โมงค์ต้นไม้ครับทุกคน
โดยการหาของป่าเช่นของตอนนี้ทุกท่านได้เข้าสู่แปลงสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์
ทางแนว
แพะแพะ
ลด30%ค่ะและพื้นที่ใช้สอย 10% ค่ะ
อยู่กันอย่างมีความสุข
คือมะม่วงมีอาหารสายพันธุ์
ต้นเนี้ยสวยมากเลยใครรู้ไหมครับต้นอะไร
อาหารวางแก้วคุณหลวงลูกไม้
ดอกเหลือง
น้ำดอกไม้ค่ะส่วนทางด้านซ้ายมือคืออาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกท่านสามารถซื้อของได้นะคะ
ๆกลับมาจุดเริ่มต้นแล้ว ให้นาวาไปให้ทิปน้อง มัคคุเทศก์ตัวจิ๋วของเรามัคคุเทศก์น้อย <laughs>
ไปดูนกกัน
นกแก้ว
เดินไปดูนกแก้ว
มีร้านของฝากด้วยอยู่ตรงนี้ตรงรถรางอะ อุ้ยเขาปล่อยนกออกมาตัวหนึ่งเนี่ย
อยู่ข้างบน
นี่เขานกมาโชว์
เขาคุยด้วย
ตัวนี้บินขึ้นไปอะ ไม่ยอมลงมาเลยอะ ใส่จะดื้อนะตัวเนี้ยนก
สีแดงสวย
สีสวยนะตัวนั้นนะ ตัวนี้ก็สวยสีแดง นี่ตัวใหญ่มากเลยดูดิ โอ้ ตัวเขาใหญ่มากค่ะโอ้ย ตัวนั้นก็ออกมา เมื่อกี้เกาะหัวป่า สีเขาสวยมากเลยอะบี เขาเต้นเขาเต้น
เต้นโชว์ สวัสดีครับ
<laughs> มาเต้นเต้นนะเต้นเต้นเต้น เต้นเต้น เฮ้ยเขาโยกเยอะเลย อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี <laughs> นกเต้นนกเต้น เขามองบีมใหญ่เลยอ่ะอันนี้เนี่ยตัวเนี้ยเมื่อกี้ก็หัวปลา โอ้ โอ้สะดันวันไหว เจอ FC เจอ FC นกเกาะแม่อ้าว เราต้องรอ5 โมงเย็นเลย เอาแล้วนกมาเกาะแม่ <laughs> เขาชอบเล่นมวก เนี่ยของเล่นเขาเลยอ้าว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  มีต้มหูบีระวังนะ เขาของเล่นเขาอะเขาชอบ เล่นมวก <laughs> มาหาบีมบ้างดิเนี่ยมาหาบีมบ้างบีมไปหาบีมมา หาบีมมาหาบีมมา บีมเรียกเขาดิ มาเร็วมาเร็ว
ก็แม่ดีแล้ว
<laughs> เนี่ยเขาชอบนะไอกระดุมข้างบนหมวกเนี่ย ชอบจิกชอบจิก
ใต้คอใหญ่เลย
ถ้าบีเดินออกจากตรงนี้เขาจะบินหนีไหม
ใช่ ทำไมคะฮะ
ไปกลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลยไปด้วยกันเหรอ
อันนี้อะไรนะซันคอนัวปะพันเขา น่าใช่เอาจิกเยอะแล้วจิกเยอะ
จักรจี
จิกเยอะ
จักรจีนะ
ตัวนุ่มปะ
นุ่ม ชอบเล่นหมวก
เขาจิกสนุกสนานใหญ่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปหาคนอื่นแล้วตัวหนึ่ง
เนี่ย คนนู้น
JFC JFC
FC
นี่มองกล้องพ่อกล้องพ่อ นี่ซุ้มตรงนี้สวยเลยดูดิ
มีนี่ด้วย
ญี่ปุ่น อะไรอ่ะ
น้ำ
อ๋อ
ไหลออกมาจากกระบอกไม้ไผ่
อุ้ยได้ไงอ่ะทุกคน น้ำออกมาได้ไงเนี่ย อุ้ยน่าอัศจรรย์มากเลยอ่ะ
เขามีน้ำพุเขาทำเครื่องปั่น
ฮะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะบีมเชื่อแต่ตอนเนี้ยบีมรู้
ทำไม
ถ้าเป็นเด็กๆไม่รู้เลย
ดูนะ
นี่ไงเห็นว่าท่อสีฟ้าเนี่ย
ปั๊มไงเนี่ยน้ำตกลงนี้เขาก็ดูดน้ำขึ้นมาเวียน
ใช่ ซื้อ มะพร้าวกะทิกินครับมะพร้าวน้ำหอมไอติมมะพร้าวน้ำหอม น่ากินมากครับ น่ากินมาก หอม เอามา
ไม่เอา
หอมหวาน เย็นฟันเลย